แล้วลงผ้าตั้งคือตรงแค่นั้น
ได้ไหมได้ไหม
ไม่มีครับ
บริเวณ ด้านบน เนี่ยผมได้อยู่ครับ
เฮ้ยแม็กมันหน่อย
ไม่ อันนี้ไม่เหมือนกับตัวนอกนะ
คือผีไปตายนั่นหว่าคือแต่นะ
ตั้ง
โอเคจ้า
เห็นไหมเห็นไหมหรอ ใช้ที่เดิมเนาะ เดี๋ยวไปเลย
วิดีโอ
ให้น้อง
วิดีโอพี่
ให้นุ่มได้ที
อ่าเริ่ม
หยก
โอเค
มา
มา
นะนี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะวันนี้ได้เข้ามาตรวจสอบหลังจากได้รับ การแจ้งเนาะ แล้วก็เข้ามาตรวจสอบพบเรา นะ เจอ
ปีนึง
ได้
คือผ่อนรักครับ
ผ่อนซักชื่อเล่นชื่อ
ชื่อตั้ม
ตั้ม จากการเข้าตรวจสอบก็พบนะครับ อาวุธปืน นะครับ AK ที่7แล้วก็อาวุธปืน M16 อย่างหนึ่งกระบอกพร้อมกับแมกกาซีนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนนะ M16 เนี่ย ซุกซ่อนไว้ที่ไหน
บนฝ้าเพดานครับ
ฝ้าเพดานภายในบ้านหลังนี้ที่เราปักได้อยู่นะ ก็ถึงปืน AK อาก้า ไว้ที่ไหนซุกซ่อนไว้ไหน
อยู่เนี่ยในเปาเนี่ย
ในจีเลยที่ไว้ตรงไหน ไว้ในกระเป๋านี้เนาะซึ่งมันมีกุญแจไหม
ไม่มี
ไม่มีกุญแจเจ้าหน้าที่เลยก็ยัดเรา
เปิด
เนาะก็ปรากฏว่าพบอาวุธปืน AK 47หรือว่าอาก้าเนี่ยนะหนึ่งกระบอกพร้อมกับแมกกาซีน เนาะหนึ่งอันนะ เบื้องต้นนี่ ของกลางที่ทั้งหมดเนี่ย เป็นของเราไหม
ไม่จ่ายครับ
ไม่ใช่แต่ว่าอยู่ในความครอบครองของเราใช่ไหมอยู่ภายในบ้านเรา
ครับ
แต่ว่า เรารู้ใช่ไหมว่า มันมีอยู่ทำไมเราไม่ปฏิเสธเปื่อนว่าอย่าเก็บมาซุกซ่อนภายในบ้านนะ
ผมนึกว่าไม่
มีขาฝากไหม
ไม่มีครับบาทเดียวไม่มี
มีอะไรมั่งอะการตอบแทนในการฝาก
ไม่มีครับพี่
แต่ทำไมเราให้เขาฝากอาวุธแบบเนี้ยอาวุธสงคราม
ผม คนบ้ากลางบ้าน
มัน
คนดีนะครับ
คนดีกัน ก็เลยเชื่อ
มันมาได้แฟนดีนี้นะ
คือไม่ได้การตอบแทนได้เลย
ไม่ครับ
ซึ่งอาวุธปืนเนี่ย เคยใช้ก่อเหตุในพื้นที่บ้างไหม
ผมไม่เคยพาออกมาหน้าบ้านเลยตั้งแต่มาคว้างไว้10 กว่าวัน
เราเคยเกเรไหม
ไม่เคยครับไม่มีลายนิ้วมือผมเลยพี่บนตัวปืน
แต่ว่าเรา ใครเป็นคนซีนนะซีนตุ้งซีนอะไรเนี่ย
การเลย เจ้าห้องหน้าบ้านนี่ครับ
ใคร ถึงเวลาซีนก็ซีนในบ้านเราเราก็นั่งเล่ไหม
ไม่ครับมาตั้งวันนี้เลยมาห่อเลยผมก็ยังไม่เห็นตัวปืนเลย
เราทำไมในกระเป๋าเรารู้ว่ามี
เปล่านี่ก็มาวันนี้เลย
อาก้าอยู่อ่ะ
นี่ครับผมมาเห็นนี่
ไม่เราทำไมเรามั่นใจว่ามีอาก้าแน่นอนอ่ะ
ก็ มาคว้าครับ
อ๋อซึ่งข้างบนเราก็รู้เป็นเอ็มหกเราเห็นอ่ะ
คือเอ็นในภายนอกว่าปลาไม่เห็นเนี่ยผมเห็นตัวปืนเนี่ย
เอ็มหกห่อผ้าไหน ห่อเอ็มหกตัวไหนจีนี่
เนี่ยตอนนี้
ตัวนี้ห่อผ้าไหน
ขับมานะ
ปากกามาที่แดงที่ลายแดงนี่เนาะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหาเรานะ เราให้การรับทราบไหม รับไหม
หลับอยู่ในบ้านครับ
รับว่า อยู่ในความควบคุมของเรานะ
ครับ
ส่วนเราจะให้การว่าเจ้าของที่แท้จริง คือใครเนี่ยก็ไปอยู่ในเรื่องของการสืบสวนและขยายผลอีกทีนึงเนาะเราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่
ครับ ครับ
ในการเข้าตรวจสอบเนี่ยแล้วก็ควบคุมตัวเราเนี่ย เราได้รับบาดเจ็บจากการจับกุมมั้งไหม
ไม่ครับ
มีไหมเจ้าหน้าที่ได้ซ้อมเรามีไหม
ไม่มีครับ
มีเรียกรับผลประโยชน์บ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะจริงๆไหม
จริงครับ
ไม่มีทรัพย์สินเสียหายหรือว่าสูญหายไหมเราได้ตรวจสอบแล้วไหม มีนะ มีอะไรเสียหายไหม
อย่างแต่เปล่าเนี่ยที่ให้
เปล่าเสียหายเพราะว่าปล่อยได้
ตำรวจเปิดครับ
เปิดเพราะว่าข้างในมีอะไรเนาะ มีอาวุธปืนใช่ไหมเรามี เงินทอง
ไม่มีครับ
ทรัพย์สิน
ไม่มี
นะก็ต่อไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเราแล้วก็นำของกลางนะทำบันทึกจับกุมที่กองร้อยตชด.435ที่ตรัง
ครับ
เนาะ
ไอ้ไม่ดิ
ครับผม เขามาไอ้ปองช่วยกัน มาเลือกนั่นเลยกัน คือต่อไปเดี๋ยวเราจะร่วมกัน
สลับด้านปืน
แต่ต้นเรามาเป็นเรื่องกัน
อ่อนเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวซูมแค่ปืนก็ได้
นี่ก็บอกเลยหนึ่งนะ
หนึ่งค่ะที่เจอบนฝ้า
เดี๋ยวทำไม
โอเคก็ตั้ง
ใช่ไหม
มีหมายเลขอะไรไหมเดี๋ยวค่อยคุยกันเลย
ไม่เราเรียนได้กันเลยมั้ย ครับผู้กองได้กันด้วยเหรอครับ
ใช่
ครับ ไม่ได้วางไปถึง
ได้
ได้เลยมันมีวะ
ไม่
นั่นแหละ โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวกลับไป
ครับ
ของกองได้ไหม ไม่ตอบ
องกองอีกได้
ผมไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
อยู่ไหน
ก็เก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ คืออันนี้ หนึ่งสองสาม เพราะว่าอันนี้ต้อง อันนี้เช็ดมือเช็ดหน้าเช็ด อันนี้ก็เช็ดรวมคือ อันนั้นใส่กระดาษเอากระดาษ
วันนี้ว่าเมื่อเราเคยดูมันเป็นอะไรที่นะ
ขวา ติดเลย มาที่ขี่รถตั้งได้ รอยเว้นมาสวมตัว มันสวย มันแบบกันไม้อะ ไม่ใช่รอยเว้น เนาะ
ฮะ
ไม่มีนำกันเด็ก
นี่
ว่าเลย
พันท้าย AK
อ๋อพันท้ายตัวนั้นแต่เจอที่นี่
คือมา
โอเคได้
อยู่ในถุงดำครับ
ได้ พันท้ายของ AK เนาะ
มันนี่ที่กลาง
เขาไม่เรียนที่
ไม่ได้
ใช่ ช่วงนี้พอดี
ไม่ได้เรียนปีหน้าพอปีหน้าก็เรียนแล้ว โรไปแล้ว
ใช่
ไอ้ ของกลางทั้งหมดนี่น้อง เป็นของเรา ใช่ไหม
ไม่ใจครับแต่ผมรับฝากเพื่อนหน้าบ้านไว้ครับ
เพื่อนนี่สนิทกันไหม
ผมสนิทกับเมียครับกับเมีย เพราะว่าเมียมันคนหน้าบ้านบ้านนั้นอยู่อันเต้าของเรา
ถึงเราได้รู้จักกับ คนที่มาป้ากัน ระยะเวลาสักกี่ปีได้
ความรู้จักใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มันลดร่างมันได้แล้วไม่ถึง2 ปีเลย
ก็คือเพื่อนที่ว่าชื่อนายแบงค์นี่ก็เคยจำคุกมาก่อน
ครับ
แล้วก็พ้นโทษออกมาก็มารู้จักกับเรา
ครับ
เขาได้แฟนตรงข้ามบ้านเราแบบนั้นเหรอ เขาอาวุธปืนเนี่ยมาฝากไว้กี่ครั้งเนี่ย
ครั้งเดียวเนี่ยครับ13 วันเนี่ย
ครั้งนี้
ครับ
ก็รวมเวลาประมาณ13 วัน
ครับ
ในระยะเวลา13 วันเนี่ยเขาได้มีการติดต่อเราไหมว่าจะมาเอาปืนหรือว่าประมาณนี้
ไม่มีครับเพราะว่าถ้ามานู่นก็มันมาเรียกผมหน้าบ้านว่าดึกๆครับเพราะว่ามันยังไม่มีการโทรติดต่อเลยมันบอกว่ามันอยู่หน้าบ้านเมียมันนอนหน้าบ้านนั่นแหละ
ถึง
บ้านเมีย
ตอนที่ว่า แบงค์ถึงเป็นเพื่อนเราเนี่ย เอาอาวุธปืนมาให้เนี่ยมาฝากไว้เนี่ยเขามาช่วงเวลา ป่าใดได้
ก็ตี 3หัวลงนะ
กลางคืน
ครับ
นะดึกนะ เขามารถอะไรได้อ่ะ
เดินลงกับหน้าบ้านตรงข้ามเดินจากปีถึงผมได้หน้าบ้าน
ถึงก็บอกเราว่าเปล่า
ก็ว่าพ่อฝากไว้แล้ว ไม่กี่วันตั้งอาทิตย์
เขาก็ฝากไว้
ครับ
ให้การตอบแทนได้ให้มั่งอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เราสาเหตุแรงจูงใจได้ที่เรา
ก็คือความไว้วางใจหน้าทุกวันหน้าบ้านครับ
ถึงเรารู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย
รู้ครับ
แต่ทำไมเราไม่ปฏิเสธเขาว่า ไม่รับโอ้มันผิดกฎหมายอ่ะปล่อยได้อ่ะ
ความดีหน้าบ้านครับคนเรียน
ความดีมันก็ส่วนหนึ่งนะน้องนะ
คือความไว้วางใจหน้าบ้านคือ ไม่กี่วันก็คือ
แต่ว่านี่มันเป็นของที่ผิดกฎหมายนะเราก็ต้องนึก ก็ถึงวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจสอบก็พบของกลาง
ครับ
นะตามที่ว่า ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานะ ก็เราก็ให้การว่า อาวุธปืนเนี่ยอยู่ในความครอบครองของเราจริงนะ ส่วนการให้การก็ตามที่เราได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ไว้นะต่อไปเจ้าหน้าที่ก็อยู่ขั้นตอนการ สอบสวนสืบสวนต่อไปนะ ห้าเครือข่าย เกี่ยวกับอาวุธสงครามนะ